สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเจียไปแล้วเพื่อนแฟน Tokyo Revengers ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะบาจิเคนสึเกะนั่นเองครับทุกคน เสียงดังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ตอนคืนแล้วข้างห้องนอนอยู่ ใหญ่มากโคตรดีอะทุกหน้ามาดูนะหน้าตาโรคจิตจ้า
ไส้กรอกอีสานคุโรน
แม่งเท่จัด โอเคครับทุกคนก็วันนี้ได้เลิกแกะบาจิแล้วนะครับผมทุกคนรู้ป่าวว่าบาจิกับปาจิเนี่ยผมเรียกผิดประจำเลยทุกคนเป็นเหมือนผมป่ะไอตัวบาจิกับปาจิเนี่ยคือมันผิดกันมันนิดเดียวเลย ทุกคนเป็นเหมือนผมไหม <laughs> คือแบบมันหงุดหงิดเหมือนกันนะเวลาเรียกชื่อตัวพวกนี้ที่มันชื่อคล้ายๆกันอะไรเงี้ยอย่างอูตะกับยูตะเงี้ยคือแบบ ชื่อมึงนิดเดียวจริงอะไรเงี้ย โอเคนะครับผมโอเคก็วันนี้จะมาทำการแกะบาจิในชุดของโตมันแล้วก็ชุดของเทวดาไร้หัวนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าชุดไปเวทอ่ะไอ้เหี้ยเออว่ะชุดเทวดาไร้หัวนี่ว่ะ <laughs> ลืม มันลืมไปได้ยังไงวะกู นะครับผมก็ตัวบาจิเนี่ยผมตอนแรกผมกำลังคิดว่าผมจะแกะกับตัวทาเคมิจิหรือว่าจะแกะกับตัวไมกี้หรือจีฟูยุดีให้มันโยงแบบความสัมพันธ์ได้แบบว่าเท่ๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพอดีว่าตัวบาจิเนี่ยมันนั้นออกชุดเทวดาไร้หัวมาผมก็เลยเอ้ยอ่ะไหนๆออกมาพร้อมกันผมก็เอามารวมกันเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นบาจิในชุดเทวดาไร้หัวกับชุดของโตมันนั่นเองนะครับผมมาเรามาโยนหัวก้อยกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับผมส่วน หัวเป็นของชุดโตมันนะครับผมส่วนก้อยส่วน ก้อย <laughs> ส่วนก้อยเป็นของชุดเทวดาไร้หัวนะครับโอเคมา1 2 3
แชมพูเองขอสายคุณไดโนหน่อยได้ไหมคะนะนะนะ
ทำไมผมปิดเสียงไปแล้วมันยังมาได้วะทุกคน <laughs> โอเคแป๊บนึงทุกคนโยนนะ1 2 3ปึ๊บ ไม่เคยลงมือกูได้เลย <laughs> นะครับผมโอเคครับก็เป็นเด้งออกมาเป็นหัวนะครับผมเพราะฉะนั้นจะเป็นชุดของโตมันก่อนนะจ๊ะโอเคมานะครับผมบาจิตอนนี้หลบไปนิดนึงนะครับผม ของโตมันนะครับผมก็จะเป็นหน้าบาจิตอนสยายผมนะครับผมเยโดโคตรเท่ข้างๆจะเป็นสีดำนะครับข้างหลังก็จะเป็นสีดำแบบปกตินะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นชุดโตมันนั่นเองครับผมก็ข้างบนก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมที่มันจะเป็นของมิวใช่ไหมทุกคนในค่ายของไต้หวันนะครับจะเป็นลิขสิทธิ์ของมิวนะครับผมแต่ว่าคือของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีอันนึงที่เป็นไมกี้ผมซื้อไมกี้มา2ตัวซึ่งมันเป็นไมกี้ตอนใส่เสื้อ สีขาวกับไมกี้ตอนพันแผลพันแผลที่คอเอ้ยที่ตัวไม่ใช่ที่คอที่ลำตัวนะครับผมก็ ผมจะมาดูว่าไอชุดของโตมันเนี่ยมันจะมีตัวหนังสืออยู่ในเสื้อของญี่ปุ่นในเสื้อ fig ของญี่ปุ่นของไมกี้หรือเปล่านะครับกูจะเรียกว่ายังไงดีวะ ใน fig ของญี่ปุ่นของไมกี้นะครับผมจะลองเอามาดูว่ามันมีตัวไอ อักษรของโตมันหรือเปล่านะครับผมอันนี้แกะไงวะ โอเคครับทุกคนก็ตัวบาจิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวของบาจิเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นฐานของบาจิครับผมข้างบนไม่ทำไมมันขาดอย่างเงี้ย ทำไมมันขาดอย่างเงี้ยดูดิทุกคนตลกวะ ซีนมาอย่างงี้เว้ยอันนี้คือซีนแบบซีนลมริมเข้ามาอย่างงี้ฟึบแล้วอันนี้ก็เป็นซีนแบบ <laughs> ซีนเหมือนซีนไม่ครบอ่ะเหมือนซีนมันตรงนี้ฟึบแล้วมันหายไปอ่ะ <laughs> เหี้ยอะไรครับเนี่ย กูเจออะไรครับเนี่ย ไม่อะไรทำไมเป็นอย่างงี้นะผมงงว่ะ ก็มันก็เมื่อกี้มันก็นัดมัดแน่นหนาดีนี่หว่าแล้วทำไมมันออกไปไง <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะตัวของบาจิไม่มีปัญหาอะไรผมรู้สึกโอเค <laughs> เหี้ยมากไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ โอเคครับก็จะเป็นหน้าบาจินะครับผม โคตรเท่แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้อีกนะครับผมก็จะเห็นแค่ตัวตรงนี้แค่นิดเดียวนะครับผมนี่ เชดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทำไมบาจิทำไมฝนตกเหรอบาจิเหมือนมีคนถมน้ำลายใส่หัวเลยทำไมอ่ะ เฮ้ย แต่ทรงผมโดยรวมหัวเท่ดีนะ ทรงผมโดยรวมของบาจิผมว่าเท่ดีนะครับผมนี่ นี่ โคตรจะเท่เอาว่า เอาว่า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  เฟี้ยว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 นะครับผมโอเค ก็อย่างที่บอกนะครับมันจะไม่มีตัวอักษรตรงนี้เนาะ1 2 3 4 5 จุดอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับผม โอเคมาดูกันว่าบาจิตัวนี้ยืนได้ไหมนะครับผมโอเคเหมือนกันนะครับผมของบาจิหนักไม่สามารถจะยืนได้นะครับ <laughs> ผมมันหนักเกินครับ มันไม่สามารถยืนได้เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้แป๊บหนึ่งไว้ดูมันเท่ไหมโอเคครับทุกคนคือใส่แล้วมันแบบ เชี่ย ตัวบาจิแม่งเท่จัด โคตรเท่ คนครับแค่แบบหน้ากล่องก็ว่าเท่แล้วนะคือแบบพอมาดูแบบของจริงคือเชี่ยบาจิแม่งเท่จัดจัดนะครับผมโอเคบาจิผ่านไปนะครับบาจิในชุดโตมันผ่านไปมาเป็นบาจิของชุด เทวดาไร้หูนะครับผมมาดูตัวกล่องกันก็ตัวกล่องของบาจิอันนี้จะตัวอักษรจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งมันทำให้ดูผ่องมากเลยนะแล้วก็ข้างๆนะครับของบาจิก็จะเป็นสีเทาเนาะเกี่ยวกับ เป็นเทวดาไร้หัวปะไปเป็นสีเทาปะเกี่ยววะนะครับผมต่อมาเป็นตัวบาจิเต็มตัวนะครับผมนี่เซตของเทวดาไร้หัวนะครับแล้วก็นี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะจ๊ะโอเคเนื่องจากข้างในมันก็เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับผมก็เลยโอเคทำการแกะออกมาให้ทุกคนดูเต็มๆไปเลยแล้วกันไม่ต้องแกะไอตัว ถุงให้ทุกคนดูนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมอุ้ยแต่เท่ว่ะ หุยชุดเทวดาไร้หัวสึกเท่ไอ้เหี้ย อย่างเท่แต่ว่า เหมือนบาจิจะมีรอยตรงนี้ป่ะตรงนี้ไม่มีป่ะตรงนี้มีป่ะเฮ้ย ตัวนี้มีไหมไม่มีเนาะ เหมือนบาจิอันนี้นะครับมันจะมีรอย ที่ดวงที่คิ้วนิดนึงนะครับ ผมถือว่าเป็นรอยแผลเป็นแล้วกันนะ <laughs> ถือว่าเป็นรอยแผลเป็นแล้วกันแต่มันเท่นะผมว่ามันเท่นะมันมีรอยนิดนึงผมว่ามันเท่นะครับแล้วก็มาดูผมบาจินะครับผม นี่ ก็ยังคงผมสวยเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรนะครับก็ยังสลวยสวยเก๋เหมือนเดิม <laughs> ลิ้นพันไปหมดนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงซิปของบาจิจะเป็นสีทองนะครับผมส่วนข้างในเสื้อแจ็คเก็ต จะเป็นสีแดงนะครับผมนี่เป็นสีแดงนะครับ เท่ว่ะทำไมมันเท่จังวะ นี่แล้วก็มือนะครับผมสวยนะครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นรูปเทวดาไร้หัวซึ่งไอ้เหี้ยทำไมมันเท่วะชุดเทวดาไร้หัวมันเท่จังวะ เชี่ยเอ้ยโคตรเท่เลยนี่นะครับผมแล้วก็มีตัวอักษรตรงนี้นะครับผม ว้าวเขาให้เสื้อสีเทากางเกงสีดำนะครับผมแล้วก็รองเท้าอันนี้น่าจะเป็นรองเท้าของเทวดาไร้หัวทุกคนน่าจะใส่แบบนี้เนาะ นะครับผมก็เรียกว่าเป็นชุดสูทของเทวดาไร้หัวก็ได้นะครับผมส่วนบาจิตัวนี้นั้น สามารถยืนได้นะครับผมแต่ว่าก็ ยืนได้เลยนะก็ยืนได้ถือว่ามั่นคงเลยนะบาจิตัวนี้นะครับเพราะว่าผมมันไม่ได้ เห็นไหมไม่ได้แบบว่าสมดุลไม่ได้นะครับผมตัวนี้มันสมดุลตัวกับผมมันสมดุลกันนะครับผมมันเลยสามารถยืนได้นะครับผมส่วนฐานก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ยืนแบบท่าคล้ายๆกันเลยนะพูดตรงๆนะผมใส่เอาลงนะ นี่ครับทุกคนมายืนรวมกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับโคตรเท่ผมบอกได้เลยว่า ชุดเทวดาไร้หัวเนี่ยผมต้องเก็บไอ้แม่งเท่มากมันเท่จริงนะครับตัวอื่นออกมานะผมคงต้องเก็บจริงๆนะครับผมโอเคก็เรามาทำการให้คะแนนบาจิ2ตัวนี้นะครับผมบาจิ2ตัวนี้ผมให้ Triple S ทุกคน เฮ้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันสวยมากแล้วรายละเอียดของ2ตัวนี้คือแทบไม่มีอะไรเกยเลยนะครับก็จะมีที่คิ้วของบาจินิดนึงแต่ ที่แบบชอบเพราะว่ามันเป็นแบบรอยแบบไงรอยหายที่มันดูเท่อะมันเหมือนรอยแผลเป็นที่คิ้วอะโคตรเท่ทุกคนผมชอบนะครับผม โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วบายบายมาตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน โคตรดีเลยว่ะโคตรชอบเลยว่ะ